ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอันนี้ต้องบอกว่าตามขุดจนเจอสมชัยแฉเอกสารที่หายไปกกต.ส่งยุบ31พรรคการเมืองนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ เป็นเอกสารที่หายไปนะครับ คือก่อนหน้านี้หัวข้ออาจจะคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งแก้ให้คุณผู้ชมเลยนะครับกกต.ไม่ส่งยุบพรรคการเมืองต้องมีคำว่าไม่ด้วยนะครับ อันนี้แจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบทีนี้มันเป็นยังไงคุณผู้ชมครับผมทวนแบบนี้แหละ นับตั้งแต่การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีพรรคการเมืองถูกร้องเรียนเรื่องกู้เงินจากกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะ32พรรค32พรรค มีอยู่พรรคเดียวนั่นแหละที่กกต.บอกว่าผิดก็คือพรรคอนาคตใหม่ แล้วกกต.ก็ส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่ และตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคทีนี้สังคมก็รอดูอยู่ไงว่า โอเคอนาคตใหม่ยุบได้นะ แล้วอีก31พรรคเนี่ยมีพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคใหญ่พรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยมากันหมดนะครับ ก็มีคุณศรีสุวรรณเนี่ยร้องเข้าไปเหมือนกันปรากฏว่าเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งกกต.มีข้อสรุปออกมาบอกว่า ผิดพรรคเดียวก็คืออนาคตใหม่อีก31พรรคไม่มีพรรคไหนผิดสักพรรคอ่ะ เพราะฉะนั้นกกต.ก็ไม่ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ คุณศรีสุวรรณก็ออกมาโวยนะว่าเฮ้ยกกต.ทำอย่างนี้ได้ยังไงกกต.ควรส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ตัดสิน ไม่ใช่กกต.เนี่ยจะมาตัดสินเสียเอง อีกคนที่ตรวจสอบเรื่องนี้ก็คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากร เป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน คุณสมชัยบอกว่าเหตุผลที่กกต.พูดเนี่ยนะกกต.บอกว่าพรรคอื่นเนี่ยกู้ไม่ถึง10ล้าน เฮ้ยคุณสมชัยก็บอกว่าคุณจะเอาเหตุผลนี้จริงเหรอทั้งที่มันไม่เหมือนกับที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยเอาไว้นะแต่เอาเถอะถ้าคุณจะติตาว่า10ล้านก็10ล้านคุณสมชัยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของกกต.เพราะเหมือนเคยจะเห็นว่ากกต.เคยรายงานเอกสารการเงินของพรรคการเมืองต่างๆคุณสมชัยจำได้ ว่ามันมีหลายพรรคการเมืองเกิน10ล้านแต่พอเข้าไปดูรอบใหม่เนี่ยเอกสารที่ว่านั้นมันหายไป ก็เลยตกอกตกใจกันทั้งประเทศว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไง ล่าสุดคุณสมชัยใช้ระยะเวลาพักใหญ่เลยนะฮะ ไปหาจนเจอคุณผู้ชมนึกดูนะฮะไปหาจนเจอ คุณสมชัยบอกว่าพบแล้วเอกสารที่หายไป หนึ่งหน้าจากงบการเงินในเว็บไซต์ของกกต.รายงานงบการเงินของพรรคภูมิใจไทยยกตัวอย่างพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเลยนะฮะในปี 2561 อยู่ในหน้าที่ 457 ถึง 461 ของรายงานงบการเงินพรรคการเมืองปี 2561 ขาดเอกสารที่ระบุว่ามีเงินยืม 30 ล้าน1แสนบาท โดยควรจะปรากฏเรียงอยู่ในหน้าแรกของเอกสารชุดดังกล่าวซึ่งผมเข้าใจไปว่าน่าจะมีคนดึงออก เมื่อตรวจสอบเอกสารโดยละเอียดทั้ง608หน้าพบว่าเอกสารชิ้นดังกล่าวไปเรียงสลับอยู่ที่หน้า556ในส่วนของพรรคเพื่อไทย พร้อมกับถามว่าโดยมีเจตนาใดหรือความผิดทางเทคนิคใดไม่ทราบดังนั้นในวันนี้ที่ผมตั้งใจว่าจะไปร้องกกต.ในเวลา 10:30 น.เรื่องคนดึงเอกสารออกเพื่อช่วยเหลือพรรคการเมือง บางพรรคจึงขอยกเลิกส่วนประเด็นกู้มากกู้น้อยยืมมากยืมน้อยก็สมควรยุบพรรคนั้นมีท่านศรีก็คือคุณศรีสุวรรณไปยื่นอยู่แล้วผมจึงไม่จำเป็นต้องไปยื่นซ้ำจึงเรียนมาเพื่อประชาชนทราบสมชัยศรีสุทธิยากร นี่ฮะคุณผู้ชมครับ มันมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือ คุณศรีสุวรรณบอกว่า จะกู้มากกู้น้อย กู้อะไรก็ตามแต่ถ้าไม่เป็นไปตามพรบพรรคการเมืองเนี่ย ก็ผิดต้องส่งศาล แต่กกต.บอกว่า ไม่ใช่สิเอาแค่ไม่เกิน10ล้านถ้าไม่เกิน10ล้านก็ไม่ผิดแต่คุณสมชัยก็ไปขุดว่าเอ้านี่ไงพรรคภูมิใจไทยยังเกิน10ล้านเลยยังมีรายการกู้ตั้ง 30.1 ล้านบาทเห็นไหมฮะ คือไม่ว่ากกต.จะชี้แจงไปทางไหนก็ถูกดักหมดก็ถูกดักหมดก็ถูกดักหมดสังคมก็คลางแคลงใจว่า ตรวจสอบไปทั้งหมด32พรรคกกต.บอกว่าผิดอยู่พรรคเดียวส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าผิดด้วย แต่อีก31พรรคกกต.เล่นตัดตอนเลยไม่ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญพอไม่ส่งไปปุ๊บ31พรรคก็รอดขึ้นมาทันที จริงๆคุณศรีสุวรรณขู่ด้วยนะฮะว่ากกต.เนี่ยถ้าไม่ดำเนินการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ด้วย นะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ